โอ้โหตัวนี้ แม่คอกตัวนี้แหละ น่าจะเป็นแม่คอกฝูงนะ เนี่ย ขยับน้ำโคตรใหญ่เลย ปล่อยมันเลี้ยงลูกเถอะ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะ ตีไปเถอะ นั่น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 อุ้ย ติด <laughs> เก็บให้หมดวันเนี้ย <laughs> ตียังไงก็ติด <laughs> หวานเจี๊ยบ ไม่ต้องวิดแรงนะครับถ้าเกิดมันเป็นตัวเล็กๆอ่ะยางเบ็ดมันคมอยู่แล้วก็ ส่งน้อยๆแล้วกระตุกกระตุกเอาครับก็ติดแล้ว <laughs> ทำเป็นง่ายไปหมดนะตกปลาช่อนกับน้าเจ๋งนะ <laughs> โอเคผมฝากไว้ด้วยครับอีกหนึ่งแต้มก็วันนี้ขออนุญาตไม่ปล่อยนะครับจะปล่อยแค่แม่คอกไซส์มันถึงโลนะครับก็ มันอากาศหน้าเนี้ยมันตรงกับ คือปลามันไข่ด้วยแล้วก็คือยังไงอะ ปลามันไข่ทั้งแบบว่าแม่คอกที่ได้มาตัวมันถึงโลผมปล่อยเลยแต่ตัวโลกว่าผมเก็บนะครับก็น่าจะโตเต็มใบแล้วก็ได้บ้างเก็บบ้างนะครับก็โอเคฝากด้วยครับผมยักษ์ยางแก้คันจิ๋วครับผม สุดยอดมากครับ